ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ผมเดาว่าน่าจะต้องรู้จักเกมนี้กันนะครับ Seven years from now หรือว่าฉันจะรอเธออยู่ที่ อีก เจ็ด ปีข้างหน้านะครับ คนที่เล่นเกมนี้ก็จะมีอยู่ ไม่กี่ประเภทนะครับ ประเภทหนึ่งคือเล่นเนื้อเรื่องหลักตอนแรกจนจบไปแล้ว บางคน เล่นเนื้อเรื่องต่อคือช่วงที่หลังจาก ฮารุโตะเนี่ย ย้อนเวลากลับมาแล้วก็จะมีเนื้อเรื่องของช่วงของ อาร์ โอ อี ต่อนะครับ แล้วก็ อีกประเภทหนึ่งก็คือคนที่ ซื้อแพ็กเกจเพื่อจะใน ส่วนที่เป็นเนื้อเรื่องลับ ซึ่งไม่สามารถปลดล็อกได้ยกเว้นจะต้องเสียตังค์ซื้อนะครับ อ่าผมจะให้ดู ผมเนี่ยซื้อมาแล้วอีกเครื่องหนึ่งนะครับแล้วนี่มาลองอัดเครื่องใหม่ สังเกตว่า นี่ข้างล่างแถบล่างเนี่ยก็จะเป็นตัวที่เล่นเนื้อเรื่องของ อาร์ อี แล้วข้างบนก็เป็นตัวเสริม ข้างล่างก็จะมีช่วงเสริมเหมือนกัน ด้านขวาเป็นเพลงนะฮะส่วนด้านซ้ายสุดก็จะมี Encyclopedia ซึ่ง ในแพ็กเกจเนี่ยบางตัวจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้ ซึ่งผมก็ซื้อเปิดหมดนะครับ อ่ามี spoil ใครที่เออผมคิดว่าหลายคนคงเล่นมาแล้วล่ะอ่านเดี๋ยวเปิดให้ดูก็ได้ไม่เป็นไรนะฮะ เข้าสิอ่ามันก็จะมีข้อมูลนะฮะว่าตั้งแต่แรกอ่ามิคามิฮารุโตะที่เป็นชื่อตอนแรกเลยตอนก่อนที่จะเป็น อ่าเป็นลูกบุญธรรมของคนอื่นนะครับ แล้วก็มีตัวละครหลายๆตัวนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนในสมัยเด็ก หรือว่าตัวละครประกอบบางตัวก็ยังมีนะครับ เดี๋ยวผมไปเลื่อนไปให้ดู อันนี้ไม่มีแม้แต่รูปให้ดู อันนี้พ่อเลี้ยงฮะอันนี้แม่เลี้ยงนะครับ นางพยาบาล อ่า นี่ <laughs> ตัวประกอบ นะครับ ผลงานทำสีหกยังมีนะครับ พยาบาลอู้งานนะครับ มีครับ โอ้คุณหมอน่าสงสัย ละครเยอะคนเยอะมาพูดที่ว่างนะครับ ตรงนี้ผมก็ยังอ่านไม่หมด แต่ก็ช่างมันก่อนครับ ที่สำคัญคือผมจะบอกว่า ขออภัยนะฮะตะกี้เกิด ผิดพลาดขัดข้องทางเทคนิคเล็กน้อยนะครับ ผมจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย นอกจากเนื้อเรื่องหลักแล้วเนี่ย มันยังมีเนื้อเรื่องลับอยู่อีกนะครับ ซึ่ง หลายๆคนคงจะไม่สังเกตว่ามันมี เดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะ แต่ว่าผมคิดว่าผมจะต้องปลดล็อกทุกตัวก่อนหรือเปล่า อ่า จริงๆเนื้อเรื่องลับที่ผมเจอเนี่ยผมเจออยู่ในมือถือเครื่องเก่านะฮะ อันนี้เครื่องใหม่ เดี๋ยวผมลองดู มันอาจจะโผล่หรือไม่โผล่ก็ได้นะ โอเคนะครับ กลับมาอีกรอบนะครับ เอ่อ ก่อนจะพูดถึงเนื้อเรื่องลับเนี่ย ผมจะถามว่า ตอนที่เล่นของส่วน อาร์ อี เนี่ย สังเกตไหมว่าตอนแรกอ่ะ ตัวฮารุโตะเนี่ย มันมาจากประตูด้านบนนะครับ แล้วไปไปมาๆมันมาอยู่ประตูด้านล่างเฉยเลย ซึ่งมันก็แปลกนะ อันนี้คือเนื้อเรื่องลับนะฮะ จะอยู่ข้าง Encyclopedia นะครับ ผมแน่ใจว่าต้องซื้อเต็มแพ็กเกจหรือเปล่านะถึงจะได้ ผมจะแง้มให้ดูนิดๆละกัน นะฮะ เรื่องราวเป็นของ คันนะกับ อายาโตะนะครับ แค่นี้ก่อน ขี้โกงนะฮะบอกเฮ้ยทำไมไม่ให้ดูให้จบ ผมจะบอกว่า อ่าผมมาเนี่ยนะมันก็จะมีคนที่ เสียตังค์นะฮะกับไม่เสียตังค์นะฮะ ใครอยากดู ผมขอยี่สิบบาทเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ให้ <laughs> เดี๋ยวจะอัดวิดีโอทำเป็น YouTube อีกคลิปนะครับหรือว่า ไม่ต้องอย่างนั้นก็ได้ถ้ายี่สิบบาทแต่ละคนต้องมาจ่ายจ่ายบางคนก็เออยี่สิบบาทไม่เอาไม่ดูก็ได้ ผมมีอีกเงื่อนไขละกันถ้า คลิปนี้มีคนดูถึง หมื่นวิวเมื่อไหร่นะครับผมจะทำคลิปเปิดเผยตอน ตอนเนี้ยตอนพิเศษนะครับทรงจำของดอกไม้หรือไม่ก็ทุกๆตอนเลยที่มันต้องเสียตังค์นะฮะใครที่ ไม่อยากเสียตังค์ก็แชร์ให้ถึงหมื่นหมื่นวิวนะครับแล้วจะได้เปิดทุกอันให้ดูนะครับ ส่วนคนที่เสียตังค์ไปแล้วจะกลับไปลองเล่นไปเปิดดู ก็ได้นะครับอยู่ที่ยี่สิบบาทเอาเลือกเอานะครับยี่สิบบาทหรือหมื่นวิวโอเค ก็แค่นี้ก่อนละกันแล้วก็พบกันใหม่ เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับเพราะไม่ค่อยได้ทำคลิป ก็สนใจถูกใจไม่พอใจอะไรคอมเมนต์ด่าได้ว่าได้นะครับยินดีรับฟังทุกอย่างนะครับโอเค แล้วพบกันใหม่ครับทุกคน สวัสดีจะรออยู่ที่อีกเจ็ดปีข้างหน้านะครับ